สนับสนุนโดย บัตรเครดิต UOB มื้อนี้ใช่เลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสแกงเขียวหวานไก่ หอมเครื่องแกง ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่า คอดี้ไทย ทุกความรู้สึกดีๆ ต้องดีได้อีก
dtac ดีใจที่ได้ให้บริการค่ะ
ซูบารุฟอเรสเตอร์ มีแค่ใจก็ไปถึง
รปภ.มอบตัวแล้วปฏิเสธไม่คิดข่มขืนนักศึกษาสาวอ้างเห็นเหยื่อเมาใช้มือสะกิดไหล่แต่อีกฝ่ายเรียกเพื่อนมาทำร้ายจนต้องหนี วีเจจ๋าสุดเศร้าทำพิธีรดน้ำศพน้องสาวเผยซึมเศร้าเพราะอาการป่วยทางร่างกายไม่ใช่ผิดหวังเรื่องความรัก รวบหนุ่มวินอ้างเป็นตำรวจสันติบาลหลอกชาวบ้านวิ่งเต้นเป็นตำรวจได้ผู้เสียหายหลายรายสูญเงินนับหมื่น ระทึกเครื่องบินเล็กตกกลางทุ่งเมืองนครพนมนักบินช่างเครื่องบาดเจ็บเล็กน้อย เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้คืนวันศุกร์นะครับ
ครับ
คืนนี้ก็ เป็นคืนที่รายการท่านนายกยาวกว่าปกติเล็กน้อยนะฮะ
ครับ ท่านนายกติดลมบน
ถึงชั่วโมงเนี่ย
ครับ
นะประมาณชั่วโมงหนึ่งปกตินั้นก็จะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้1ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ
ใช่
แล้วก็ระยะหลังก็รายการคืนความสุขนั้นไม่มีพิธีกรแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
ก็กลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิมเพราะท่านนายกรู้สึกมีกับไม่มีพิธีกรก็ใกล้เคียงกันมาก
ท่านนายกโซโล่เดี่ยว
ครับ
นะฮะนี่นะครับอ่ะวันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวคราวของที่เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปนะครับ กรณีที่ เกิดเหตุร